ประเพณีการตักบาตรเทโวโรหณะ จะมีการกระทำในทุกๆปีหลังจากวันออกพรรษาได้หนึ่งวัน คนไทยชาวพุทธจะนำเอาข้าวสารอาหารแห้งไปใส่บาตรเทโวโรหณะในช่วงเวลาเช้า ซึ่งทางวัดได้จัดทำขึ้น และบางวัดอาจจะจัดไม่เหมือนกัน เพราะบางวัดก็อาจจะมีขบวนแห่เหล่าเทวดานางฟ้า ซึ่งจำลองขึ้นเปรียบเสมือนว่า มารอรับการเสด็จลงมาของพระพุทธเจ้าที่เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ คำว่า เทโวโรหณะ แปลว่า การเสด็จลงมาจากเทวโลก ซึ่งในพุทธประวัติได้เล่าว่าในพรรษาที่เจ็ด นับแต่ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ พระองค์เสด็จขึ้นไปจำพรรษาอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อไปโปรดพระมารดาที่ได้กำเนิดเป็นเทพบุตรอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิต จนบรรลุโสตะโสดาปัตติผล ครั้นออกพรรษาในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดแล้ว จึงเสด็จลงจากเทวโลกที่เมืองสังกัสสนคร ในการที่เสด็จลงมาจากเทวโลก ได้มีเนินเป็นอันเดียวกัน จนถึงพรหมโลกถึงอเวจีมหานรก ทรงแลดูทิศใหญ่และทิศเฉียงจักรวาลหลายแสน ก็มีเนินเป็นอันเดียวกัน ทั้งสามโลกคือเทวดา มนุษย์ และสัตว์นรก ต่างก็เห็นกันและกันเฉพาะหน้าทีเดียว ลำดับนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงเปล่งฉับพลันรังสี ขณะที่พระองค์เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ จึงได้มีชื่อของปางพระพุทธเจ้าเปิดโลกนั่นเอง